หมู่เจ้าแม่ตุ๊กสิพาสร้างอาชีพหารายได้เสริมอีกเมนูหนึ่งเด้อจ้าอันนี้เป็นปีกไก่ต้มน้ำปลาเด้อเป็นปีกกลางแม่ตุ๊กล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะเพื่อให้เนื้อไก่น่ะนุ่มฟูเนาะบัดนี้แม่สิเอาไก่ลงก่อนเด้อจ้าเจ้าปีกไก่ลงเราจะใส่ทุกอย่างไปพร้อมๆกันค่ะอันนี้จะเป็นตะไคร้กระเทียมรากผักชีแล้วเม็ดพริกไทยดำเด้อค่ะดำขาวปนกันเลยแม่เจ้า แล้วก็ที่มีน้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะเด้อจ้าแล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะน้ำตาลมะพร้าว2ช้อนโต๊ะจ้าน้ำปลา2ช้อนโต๊ะจ้ามื้อเจ้า แต่งสีสันด้วยซีอิ๊วดำจ้า ถ้าไผบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะซีอิ๊วดำนี่เนาะ ทุกอย่างใส่ทุกอย่างไปแล้วแม่ก็จะเอาน้ำเติมลงเลย เติมน้ำให้ท่วมเลยเด้อจ้า แม่ตุ๊กสิเคี่ยว ไฟอ่อนไปหากลางเด้อจ้าเคี่ยวไฟแห้งบ่ได้เพราะว่าเวลาน้ำเดือดจะเฮ็ดให้เนื้อไก่หรือปีกไก่เฮาน่ะแตกภาพออกมาสิผิวออกมาจะบ่สวยเด้อจ้าอ้าวตอนนี้ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนเด้อสุกแล้วจึงมาซิมน้ำแม่ตุ๊ก แม่จะไม่ระบุนาทีนะคะแต่ว่าแม่จะเที่ยวมาเมืองเอาเนาะค่ะหมู่เจ้าเพราะว่าเฮาใส่ไฟอ่อนจ้ะ ตอนนี้ปีกไก่แม่ตุ๊กก็ร่อนแล้วเด้อจ้าเพราะว่าแม่เทสไปแล้วปีกนึงเนาะปุ่นหมู่เจ้าสีสวยจ้ะ เห็นบ่ก่อนจะยกลงน่ะแม่จะเอาน้ำปลาอีกส่วนหนึ่งเด้อค่ะอยู่ในนี้2ช้อนโต๊ะพร้อมกับผงนัวเฮาครึ่งช้อนชาจ้ะแม่ตุ๊กสิราดเลยหมู่เจ้าค่ะโคเล่เพิ่น แล้วแม่สิปิดไว้อีกประมาณแค่3นาทีค่ะหมู่เจ้าแค่3นาทีเนาะแล้วแม่จะจัดใส่จานสวยๆให้มึงเด้อจ้ะแม่ตุ๊กจะราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อจ้ะน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรนี้กินกับ ปีกไก่ต้มน้ำปลานี่จะบ่ละเอียดคักเด้อจ้า จะให้ texture แบบว่ากระเทียมน่ะเป็นเม็ดเป็นก้อนด้วยเด้อค่ะ สำหรับคนมักเนาะมื้อเจ้า พาเฮ็ดแล้วก็สิพากินเด้อค่ะพี่น้องชิมแม่ชิมน้ำก่อนเด้อ รสชาติเพิ่น น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาไหลมาหาน้ำน้ำก็มีรสชาติเค็มนิดๆหวานนิดๆค่ะแล้วก็กลิ่นของเครื่องปรุงเนี่ยหอมกลมกล่อมพอดีเลยบัดนี้แม่สิให้มามึงความร่อนของปีกไก่เนาะจ้ะ ฉ่ำมาก แล้วก็นุ่มเด้งน้ำเด้อจ้ะมื้อเจ้านี่เด้งมากนี่มึง สูตรนี้เนี่ย ไก่น่ากินอยู่ตรงที่ว่าเฮาแช่น้ำเกลือเด้อค่ะแช่น้ำเกลือให้เพิ่นน่ะนุ่มเด้ง ฉ่ำมาก ไก่เด้งมากลูกนุ่ม
เกลี้ยงเลย
ตะกี้ลูกบอกแม่ลูดปิดทางว่าซั่นว่า นุ่มด้วยนะน้อยแล้วก็ นุ่มเด้งแล้วก็ฉ่ำข้างในค่ะมื้อเจ้าหนึ่งคล้ายๆไก่บ่สุกค่ะเวลาเฮากดนี่เพิ่นสิแน่นแต่เวลาเรากินทำไมมันรูดออกนะมันคือร่อนนะนะมื้อเจ้ารูดไปทางไหนอีกล่ะรูดทางนี้บ่ ไม่เคยกินไก่ต้มน้ำปลาแซ่บ รสชาติดี ไก่นุ่มเด้งแล้วก็ฉ่ำค่ะหมู่เจ้า เป็นสูตรที่แม่ตุ๊กพาเฮ็ดเนี่ยค่ะ ตอนท้ายคลิปก็มีเคล็ดลับนิดๆน้อยๆเด้อค่ะ เบิ่งในคลิปเด้อพี่น้อง ส่วนผสมก็อยู่ในคลิปค่ะ เดี๋ยวให้ลูกขึ้นให้เบิ่งติ๊ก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 ให้ อันนี้เป็นปีกไก่ 1 กิโลนะคะ เป็นเมนูสร้างอาชีพสร้างรายได้ในตลาดนัดก็ได้เด้อค่ะ ไปก่อนเด้อ ไปเฮ็ดเอาเด้อ ขายดีๆเด้อจ้า